สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Weekly Summary นะคะ ช่วงประมาณกลางเดือน 9 ค่ะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็จะจบซีรีส์ U แล้วก็จบ quarter 3 แล้วค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เริ่มจะมีสัญญาณของความผันผวนตามที่เราได้วิเคราะห์กันไว้ เดี๋ยวเรามาลองดูการวิเคราะห์กราฟไปด้วยกันนะคะว่าแนวรับแนวต้านกรอบการเทรดของเรามองว่ายังไงในช่วงนี้นะคะ และสถานการณ์การเทรด tfex Option ของเราตอนนี้สามารถเก็บค่า cover option มาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะ แต่ในวันนี้นะคะต้องขอข้ามการสรุปของพอร์ตทองคำไปหน่อยนะคะ เพราะขออนุญาตเอาเวลามาตอบคำถามที่สำคัญจากท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่ามีคำถามเรื่องนี้เข้ามาเยอะนะคะ ก็คือเป็นการเทรดทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือเทรด tfex แล้วติด long อยู่ ทีนี้จะลองเปิด short อีกฝั่งหนึ่ง Margin จะต้องคิดยังไง ความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหน มีอะไรที่ต้องระวังบ้าง เทคนิคการเทรดเป็นยังไง วันนี้มาลองฟังคำอธิบายเพิ่มเติม และเอาไปเป็นไอเดียในการเทรดกันดูนะคะ ได้เวลาทำการบ้านอีกแล้วนะคะ เริ่มต้นกันเหมือนเดิมนะคะ ต้องมาดูจากภาพใหญ่ก่อน ซึ่งเราก็ได้ดูแนวรับแนวต้าน อันนี้มาดูของกราฟ set50 นะคะ ซึ่งเป็นตัว underlying ของ tfex ที่เราเทรดกันอยู่ ทางด้านซ้ายมือบนเป็นกราฟ year นะคะ ก็ปีหนึ่งถึงจะมาดูมันจบแท่งทีหนึ่งนะคะ แน่นอนว่าแท่งปีนี้ยังแดงอยู่ เราก็ย้ายมาดูกันที่ quarter กราฟ quarter เราจะเห็นว่า ตลอดเวลาช่วงที่ผ่านมาเราก็พูดกันเสมอว่า quarter 3นี้นะคะ แท่งมันเล็กใช่ไหมคะ ถ้าย้อนไปดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแท่งมันยังเล็กกว่านี้อีก แต่สัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงปลาย quarter 3แล้วเหลืออีก 2 อาทิตย์เท่านั้นเอง quarter 3จะจบลงนะคะ เริ่มขยายขึ้นมาหน่อย มีระยะกว้างขึ้น ก็เพราะว่าใครติดตามเทรด tfex อยู่แล้วก็รู้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีลงมาอีกโซนหนึ่งนะคะ ทำให้แท่งของ quarter เนี่ยยืดออกมาอีกหน่อยค่ะ ตอนนี้แนวรับถัดไปที่เราเห็นและตีกันอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ 800 จุดของใน set50 Spot นะคะ ตัวใหญ่นะคะ มาดูกันทั้งทางด้านกราฟมันขวามือบนด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า แท่งเดือนนะคะ แท่งของเดือนปัจจุบันเดือน 9 นี้ค่ะ ก็อย่างที่เราบอกไปว่าตอนแรกเดือน 9 นี้ ดูจิ๋วมากเลย แล้วก็ เดือน 9 ถ้าเทียบกับ 3 เดือนที่ผ่านมา มันไม่มีหางข้างบนนะ นี่มันตกลงมาเลย แล้วก็มองว่าแนวรับอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 790 จุด ก็ห่างจากตรงนี้ประมาณ 10 จุดนะคะ ก็ยังมี 2 โซนนี้ ถ้ามันลงมาอีกนะ ที่เราจะต้องจับตาดูว่ารับอยู่หรือเปล่านะคะ แท่งในเดือนนี้แท่งมันอาจจะดูจิ๋วๆแต่เพราะว่ามันเป็น time frame ที่ใหญ่นะคะ1แท่งคือ 1 เดือนเลยนะ ถ้าเราย่อไปดูที่ใน details ใน time frame ที่เราเทรดอยู่ เช่น time frame day หรือว่า time frame 60 นาทีมันก็จะเห็นระยะที่มันกว้างกว่านี้นะคะ กรอบ หรือแม้แต่เราดูที่ใน week นะคะ ลองมาดูที่ week ตรงนี้ แท่งนี้นะคะมันที่เราเห็นตรงนี้ก็คือ มันผ่านมากี่อาทิตย์2อาทิตย์ก็คืออันนี้นะคะ2แท่งนี้ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถ้าดูจากในแท่ง week ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็ หลุดกรอบนี้ลงมาเลยใช่ไหมคะ ที่เมื่อ weekly summary สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจำได้นะว่าเรามีพูดว่ามัน ปึกปึกปึกค้างอยู่ที่แนวนี้มาตั้งนานแล้ว และแนวนี้ก็มีนัยสำคัญ แล้วก็บอกว่าความผันผวนมันน่าจะใกล้มาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสังเกตว่ามันแบบไซด์เวย์มาแคบๆก็สักพักหนึ่งแล้ว สัปดาห์ล่าสุดที่เพิ่งจบไปเนี่ยมันก็เริ่มจะหลุดกรอบนี้ลงมานะ ถ้าดูเนี่ยจะเห็นจากตรงนี้ได้ชัดเลยนะคะ และกรอบนี้ก็มีอันนี้กรอบนี้แนวรับของในนี้ยังลึกหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังต้องดูแนวรับอันนี้ก่อนก็คือที่ 800 จุด แล้วก็ลงมาที่ 790 ถัดลงมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 เกือบๆ 760 นะคะ ใน set50 นะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับตัว tfex ก็ ประมาณตอนนี้ราคามันปิดพอๆกันเลยนะคะ set50 กับตัว tfex Series U 20 เนี่ย ราคาปิดล่าสุดเมื่อวันศุกร์รู้สึกว่าจะเท่ากันใกล้เคียงกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นแนวแนวเดียวกันนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยเริ่มเปลี่ยนกรอบใน week เนี่ยเปลี่ยนกรอบมาชัดเจนอยู่โซนนี้เลยนะ ถ้าจำกันได้วันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ใน day นะ ถึงแม้มันจะมีวันหนึ่งที่มันดีดแรงขึ้นไปใช่ไหมคะ คือมันเปิด gap ลงมาก่อนแล้วดีดแรงขึ้นไป แต่อีกวันที่เหลือเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถย้อนกลับขึ้นไปได้ เมื่อมาดูแท่ง week เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแท่งแดงแบบค่อนข้างจะเต็มแท่งเลยอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองย้อน เข้าไปดูซูมเข้าไปดูที่ใน time frame เล็กลงนะคะ ก็คือ day กับ60 นาทีค่ะ มากันที่กราฟ day กับ 60 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราขอแก้นี้ก่อน ปรับแนวรับแนวต้านนะคะ อันนี้ก็เป็นการมาปรับใน time frame day ก่อน ลบกรอบเดิม จะลบกรอบเดิมออกก่อน ก็คือกรอบสีเหลืองนี่นะคะ เป็นกรอบของ week ที่แล้ว พอลบเสร็จนะคะ เราก็จะย้ายมาที่ week มาดูกรอบ week กันนะคะ นี่ค่ะ week ที่เราเพิ่งลบไปคือแท่ง week นี้นะคะ อันใหม่ที่เราจะตีคืออันนี้ จะเห็นได้ชัดเลยว่ากรอบมันขยับลงเห็นไหมคะ มันต่ำลงมานะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลย แดดมันจ้านะคะตรงนี้ วันนี้แดดแรงแรง ยืดหน่อย น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ข้างล่างนิดนึง โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เราก็จะเห็นว่าพอเราตีเสร็จนะคะ เทียบกับ อันเดิมเนี่ย เห็นเลยว่าตอนนี้ขยับโซนลงมานะคะ น่าจับตามากเลยค่ะว่าอาทิตย์ที่เหลือ แล้วอาทิตย์หน้านี้จะเป็นยังไง และอีกอาทิตย์ที่เหลือด้วยนะคะ ก่อนที่จะจบเดือนนี้ แล้วก็ quarter 3เนี่ยค่ะว่ามันจะจบยังไงค่ะ คิดว่าน่าจะสนุกนะคะ มีความผันผวนแน่เลย ต้องอาศัยแบบว่าจับจังหวะให้ดีให้ได้นะคะ โอเค ย่อลงมาที่ใน time frame day คือถ้าจับจังหวะดีๆในช่วงมีความผันผวนเนี่ย เราก็จะสามารถ ทำกำไรนะคะ เป็นจังหวะในการที่เราจะเก็บ cash flow trading ได้ดี แต่ ที่สำคัญเลยนะคะ ช่วงการที่เราจะ trading ในช่วงที่เวลามีความผันผวนเนี่ย ก่อนที่เราจะ trading ได้ดี คือเราต้องมีการวางเงิน MM เราต้องพร้อมก่อนค่ะ เพราะว่าเวลามันมีความผันผวนมาเนี่ย ระยะการวิ่งมันจะมากใช่ไหมคะ พอมันมากมันมีการสะบัดมาก มีการเหวี่ยงหลอกมาก ซึ่งมันจะมีผลกระทบโดยตรงกับ mindset ของเราเวลาที่เราเทรดอยู่หน้างานนะคะ ลงไปที่เทรดเนี่ย ถ้า อย่างแรกเลยเราต้องมีวางแผนการเทรดของเรามาก่อน ซึ่งในแผนนั้นเนี่ยมันต้องครอบคลุม หัวใจหลักก็คือต้องมีการวางเงินที่เหมาะสมค่ะ เพราะถ้าเราไม่มีการวางเงินที่เหมาะสมเนี่ย เราจะเทรดตามแผนได้ยากมากนะคะ วินัยเราจะเสีย แล้วก็หลายๆอย่างจะตามมานะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆพูดกันไป ตอนนี้มาอันนี้ก่อนมาที่ day เราโคลนมาแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น time frame 60 นาทีค่ะ ก็พอพูดเวลาพูดอะไรไปมันก็จะ อดไม่ได้นะคะ ที่จะ เตือนกันว่า ความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนค่ะ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้คือเคยเจอมาก่อนหมดแล้วนะคะ ก็เข้าใจว่า พอนึกได้ว่ามันมีความเสี่ยงแล้วพอเราพูดว่า มันมีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะคะ แต่ก็อดที่จะเตือนไม่ได้ว่าอย่าลืมนะ ในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีมันมีโอกาสเนี่ย ความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหน ต้องมองความเสี่ยงไว้ก่อนเสมอเลยนะคะ ในเรื่องการเทรดเนี่ย โดยเฉพาะ มือใหม่หรือว่านักลงทุนทุกท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาตลาดนะคะ เราจะยังไม่รู้มันมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่รู้หรืออาจจะมองข้ามไปนะคะ ก็ มาค่อยๆฟังกันดูแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ จะผิดจะพลาดบ้างไม่เป็นไร แต่ว่าอันนั้นมันถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียน ก็ถึงได้บอกว่าในช่วงแรกเนี่ยนะคะ สำหรับมือใหม่แนะนำเลยว่าให้เทรดน้อยที่สุดไว้ก่อนคือ 1 contract ก่อน อันนั้นคือเป็นการเริ่มการฝึกเทรดที่ดีที่สุดนะคะ มันเป็นการที่เราจะพิสูจน์อะไรได้หลาย ๆ อย่างก่อน ถ้าเราพิสูจน์ว่าเรารอดได้แล้วจาก 1 contract เราก็ค่อยเริ่มไปเป็นหลาย ๆ contract นะคะ พิสูจน์ให้ได้อย่างน้อยเลยเนี่ย performance เราเนี่ยควรจะนะ 3 เดือนเนี่ยดูเหมือนมันเป็นช่วง probation ไง ช่วงทดลองนะคะว่าทดสอบอย่างเราไปทำงานมันยังต้องมีช่วงทดลองงานเลยใช่ไหมคะ เอาอันนั้นแหละค่ะ เป็นช่วงทดลองว่า เราคิดว่าเข้าตลาดมา tfex มันดีอย่างนั้นอย่างนี้ หรือแม้แต่การลงทุนอะไรก็แล้วแต่ลงทุนหุ้นลงทุนอะไรเนี่ย เราคิดว่าเราทำได้ มันไม่ยากเกินไปสำหรับเราหรอก ก็พิสูจน์ตัวเองนะคะ เพราะว่าในการเทรดเราต้องควบคุมตัวเองใช่ไหมคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราเหมือนกับว่าเราเป็น กุนซือของเราเองเลยนะคะ ที่จะไปออกรบมันไม่เหมือนกับเราไปทำงาน เราอาจจะยังมีหัวหน้างาน มีระบบที่คอยคุมเราอยู่นะคะ แต่ทุกอย่างในการเทรดเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้ค่ะ ห้ามหลุดนะคะ และนั่นแหละเราถึงจะพัฒนาต่อไปได้ดีค่ะ มาวิเคราะห์กราฟกันต่อนะคะ ใน time frame day ก่อน ตะกี้เราดูกันจากใน time frame ใหญ่ที่รีวิวมาเนี่ยก็เห็นว่ามันลงลงลงมาชัดเจน แล้วเราก็พูดมาเสมอว่ามันลงลงลง day มันก็ลงนะคะ และก็ 60 นาทียังลงอยู่ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ใน time frame 60 moving average ยังสวยงามเหมือนเดิม ไม่มีการตัดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าราคาจะขึ้นไปเมื่อไหร่ก็โดนกดลงมาตลอดเวลาค่ะ และตรงนี้นะคะ ถ้าดูใน day เห็นชัดว่ากรอบมันหลุดลงมาแล้วเห็นไหมคะ จากที่มันปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยเริ่มหลุดลงมาแล้วนะ สัปดาห์หน้าจะไปทางไหนห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเริ่มเปลี่ยนโซนมาแล้วนะคะ และถ้าเราดูอันนี้ยืดของ ATR มาดูหน่อย ATR จะดูใน day เห็นไหมคะ ATR เป็น indicator ที่เอาไว้ใช้ดูความผันผวนนะคะ อันนี้เอาไว้ดูได้คร่าวๆ เอาไว้เป็น indicator ที่ดีที่สามารถเอาไว้ดูได้ง่าย ๆนะคะ ก็เนี่ยความผันผวนถ้ามันเริ่มอยู่ในโซนล่างก็คือความผันผวนต่ำแต่ความผันผวนมันมีเป็นรอบก็คือพอมันต่ำเดี๋ยวมันจะกลับไปสูงอีกทีนึงนะคะ แต่ไม่ได้บอกทิศทางว่ามันจะไปทางไหน ใครยังไม่เคยใช้และสนใจจะใช้ก็ลองดูในคลิป ATR Indicator ดูได้นะคะ อันนี้เราก็ดูคร่าวๆว่ามันเริ่มต่ำแล้วนะ ถ้ามันเริ่มเดี๋ยวมันเริ่มเบรกแล้วสูงขึ้นสูงขึ้นแสดงว่าความผันผวนจะมาละ สัปดาห์หน้าเปิดมาเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันจะหลุดกรอบของ week ไปได้ก่อนหรือเปล่านะคะ ก่อนที่มันจะลงไปแนวประมาณตะกี้ที่เราดูใน time frame ใหญ่ 800 790 760 ประมาณนั้นใช่ไหมคะ แต่อย่างแรกต้องดูโซนนี้ก่อนเลยนะคะ low เดิมของ ใน week อันนี้ค่ะ เนี่ยนะคะก็การเทรดเราก็จะดูไป ประมาณนี้นะคะก็คือควรจะมีกรอบที่เรามองเอาไว้แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนนะคะและเมื่อมันมาถึงแนวรับแนวต้านจุดที่สำคัญเราก็ต้องมาโฟกัสดูให้ดีๆนะคะมาถึงแนวนี้ถ้าเรารอที่จะ action long อยู่หรือว่า action short เราจะต้องทำยังไงนะคะ เจอสัญญาณอะไรแล้วเราจะ action จะเข้ายังไงเราก็ทำไปตามระบบของเราค่ะ มาอยู่กันที่หน้าบันทึกรายการซื้อขายนะคะ ก็อันนี้เป็นช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะที่เรา ทำกำไรมาได้เปิดปิดเปิดปิดทำกำไรเป็นในฝั่งขา short นะคะเพราะว่าฝั่งขา long เราก็เปิดเต็ม max ไปละฝั่งขา short ที่เปิดไปเต็ม max 4 con เก็บกำไรมาได้ชุดนี้นะคะ ก็ประมาณทั้งหมดรวมแล้วประมาณ 4,000 ก็ 20 จุดได้นะคะ ก็ถือว่ายังดีนะคะที่เราเปิดไป4 con ก็เลยเก็บบางตัวเนี่ยมันเสียจังหวะไปก็เลยเก็บมากำไรเหลือน้อยลงไปเยอะพอสมควรนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็น่าจะได้เก็บเพิ่มมาเท่านี้ก็คือสรุปโดยรวมทั้งหมดเนี่ย4 con เราได้มา20จุดนะคะแล้วก็ทำให้ cash flow ตอนนี้ที่เก็บสะสมมาได้ก็ประมาณ 30,000 นะคะแต่ว่ามีต้นทุนของออปชันที่เราเปิดไปเนี่ยยังขาดอยู่ที่เรายังต้องหาก็อีกประมาณ 10,000 นิดๆนะคะตรงนี้เหลือเวลาอีก2อาทิตย์ คิดว่าทำได้นะคะก็ติดตามกันไปมันน่าจะมีความผันผวนแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราจับจังหวะได้ดีๆนะคะก็มีโอกาสในการเก็บกำไรมาได้ cover แน่นอนนะคะเดี๋ยวต้องโฟกัสให้ดีๆค่ะห้ามหลุดห้ามหลุด2อาทิตย์ที่เหลือนี้เองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้า Payoff Chart หรือว่าเปรียบเสมือนกับสมรภูมิรบของเรานะคะสำหรับคนที่เทรด option เราจะต้องทำความเข้าใจกับ Payoff Chart นะคะถ้าเทรดเป็นกลยุทธ์นะเพราะว่าเราจะต้องมี option ติดพอร์ตเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะก็ควรจะต้องทำความเข้าใจกับ Payoff Chart ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ลองไปดูที่คลิปวิดีโอที่เคยทำไว้ได้นะคะ อันนี้มันมีประโยชน์มากๆจริงๆค่ะใครเทรดกลยุทธ์แล้วไม่ดู Payoff Chart ถือว่าเสียดายมากนะคะเพราะตรงนี้บอกอะไรเราทุกๆอย่างเลยเราจะวางแผนการเทรดยังไงจุดตรงไหนที่มันเป็นจุดที่ได้เปรียบที่เราควรจะ action มันบอกมาในนี้หมดอย่างอันนี้อย่างแรกเลยเราบอกเลยว่าอ่ะ max loss ของเราอยู่ที่ตรงไหนแล้วมันดีขึ้นไหมอ่ะ รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้และอันนี้จะเห็นว่ามันหนักไปทางขวามากกว่าก็แสดงว่าเรามีฝั่ง long นะคะมี position ที่มันหนักไปทางฝั่ง long มากกว่าฝั่ง put น้อยกว่านะคะแต่ประเด็นสำคัญก็คือของเราจะเน้นว่าอ่ะโอเคพอใจที่ว่ามันเป็น max loss ก็คือฝั่งด้านที่มันติดลบเนี่ยมันจำกัดความเสี่ยงไว้อยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะคะแต่ว่า เป้าหมายต่อไปก็คือเราจำกัดความเสี่ยงแล้วแต่เป้าหมายต่อไปก็คือว่าเราจะต้องหา cash flow มา cover กับตัว option ให้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายของทุกๆคนที่เทรด option นะคะ พอร์ตนี้ก็เกือบแล้วนะคะที่จะ cover จริงๆมีอีกพอร์ตหนึ่งนะคะที่เทรดแยกกันอันนั้นทดสอบอีกกลยุทธ์หนึ่งอันนั้นนะสามารถ cover option ได้แล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนสุดท้ายอาจจะมาสรุปให้ฟังกับพอร์ตนั้นด้วยว่ามันแตกต่างยังไงนะคะและทำไมอันนั้นมัน cover option ได้ไปแล้วนะคะก็เหลือเวลาอีก2อาทิตย์เดี๋ยวจะมาสรุปอันนั้นให้ฟังด้วยแล้วกันพอดีไม่ได้เอามาเทรดด้วยกันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงนะคะก็คือมันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะสับสนค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะก็ยังไงใครที่สนใจก็ฝากรอติดตามจะเอามาสรุปให้ฟังในช่วงที่จบซีรีส์นะคะ วันนี้ก็จะขอข้ามการสรุป พอร์ตทองคำไปก่อนละกันนะคะเพราะว่านั้นยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมันก็อยู่ยังในโซนเดิมแล้วก็สถานการณ์มันก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวค่อยรอสรุปคราวหน้าเพราะว่าวันนี้อยากจะมาตอบคำถามจากท่านผู้ชมนะคะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการ เทรด2ฝั่งเพราะว่ามีคำถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ เลยเห็นว่าตรงนี้อยากจะให้เข้าใจตรงกันมากขึ้นเพื่อที่เดี๋ยวเกิดถ้าไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวพอไปทำแล้วมันมีความเสี่ยงอยู่นะคะก็เลยอยากจะมาอธิบายตรงนี้เพิ่มขึ้นสักประมาณ5นาทีค่ะ ก็มีคำถามมานะคะว่า อยากจะได้ วิธีหรือว่าการเล่นทั้งสองฝั่งเนี่ย การคิด MM ทำยังไงนะคะไม้ที่2ก็ต้องวาง MM ยังไงและเราเปิดซีรีส์เดียวหรือว่าต่างกันเพราะว่าท่านผู้ชมท่านนี้ เขากำลังฝึกเทรด1 contract อยู่ซึ่งดีมากๆเลยนะคะอันนี้สนับสนุนเลยค่ะการฝึกเทรดเริ่มจาก1 con ก่อนก็พอนะคะแต่ว่าพอเทรดไปแล้วติด L อยู่นะคะก็คือติดฝั่ง buy อยู่ เลยอยากจะลองเล่น2ข้างดูนะคะโอเค มาตอบคำถามกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเราจะต้องมี MM ก่อนนะคะ MM เราก็คือการวางเงินของเราจะต้องเหมาะสมก่อนคืออาจจะต้องสอบถามว่าที่เทรด1 con เนี่ยวางเงินไว้เท่าไหร่นะคะการวางเงินไว้เท่าไหร่สำหรับ1 con เช่นไม่ใช่ว่าวางแคบเกินไปสมมุติว่า margin ตอนนี้มันเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทหรือไงนี้ใช่ไหมคะ และ ถ้าเราวางให้มันเผื่อแค่สมมติเราวางแค่เผื่อให้มันเหวี่ยงได้อีกแค่ 5,000 บาทอย่างเงี้ยมันก็อาจจะน้อยเกินไปนะคะอย่างของอันของที่เทรดใน tfex Trader เนี่ยมันจะเทรดคู่กับออปชันอยู่แล้วมันก็จำกัดความเสี่ยงตั้งแต่แรกเลยเรายอมรับความเสี่ยงแต่การบ้านที่ตามมามันก็มีเรื่องอื่นที่ว่าเราต้องไปหาค่า cover option จากที่ได้อธิบายไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่คนจะเทรดกันแบบ stop loss ใช่ไหมคะ การ stop loss ก็คือเรา stop loss วางไว้ กว้างแค่ไหนนะคะ หรือว่าแคบๆ ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยเท่าที่เจอมักจะวางกันแคบ และแคบมากจริงๆ แคบเกินไป แบบนั้นน่ะ ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะวางแคบๆ เสร็จแล้วคือลืม stop loss หรือว่าเลยจุด stop loss แล้วก็เลย อ่ะช่างมันปล่อยช่างมันพอช่างมันเสร็จ ก็เลยมาเจอนี้อ้าวไม่มาทำอย่างนี้ดีกว่าแบบนี้ อันนี้ถือว่าผิดแผนนะคะ แต่อันนี้ ถ้าสมมุติว่าเรามีการวางแผนอยู่แล้วว่ามันยังไม่ถึงจุด stop loss ของเราแบบนี้ค่ะ และในระหว่างที่เรารอนี้ มันมีวิธีแบบนี้ด้วย โอเค แบบนี้สนับสนุนนะคะ ก็จะมาขออธิบายก่อน อย่างแรกคือ MM เราต้องพร้อมนะคะ วางเผื่อให้มันเผื่อความผันผวนได้พอนะคะ วางไปเลย โดยเฉพาะถ้าเราจะเทรด2ฝั่งอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เราควรจะวาง แบบเป็น 10 10 จุดเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้มันติด เราก็จะเทรดอีกฝั่งหนึ่งเป็นเก็บ cash flow มาชดเชยกันได้ อ่ะ อันนี้ขอพูดกันในถึงต่อไปก่อน ข้อแรก MM ต้องพร้อมนะคะ ข้อที่2ถ้าเราเปิดแล้วเนี่ย สมมุติว่าใน tfex นะคะ เราติดฝั่ง L ที่ซีรีส์ U ซีรีส์ U คือเป็นซีรีส์ปัจจุบันนะคะ ที่เทรดกันมากที่สุด เราติดซีรีส์ U เสร็จ เราจะเทรดอีกฝั่งหนึ่ง เป็นฝั่ง short เราจะเปิดในซีรีส์ U ไม่ได้ ต้องไปเทรดที่ซีรีส์อื่น จะเป็นซีรีส์ Z ก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเทรดในซีรีส์ Z ซึ่งมันเป็น ซีรีส์ถัดไป นั่นแหละนะคะ ก็คือถ้าจะเทรดส่วนใหญ่เขาจะคิดถึงสภาพคล่อง ก็เลยจะเทรดซีรีส์ปัจจุบันกับซีรีส์ถัดไปนะคะ จากนั้นในเรื่องของการ วางหลักประกันนะคะ หรือว่า margin เนี่ย ถ้าเราเปิดฝั่งเดียว เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการคิด margin แบบ outright นะคะ ก็คือคิดเต็มๆ ตามที่เขาประกาศเลยนะคะ IM มีเท่าไหร่ เช่นตอนนี้10,000กว่าบาทอ่ะ เรามาดูที่ตัวล่าสุดเลยที่จะมีผลในวันอังคารที่ 15 นี้นะคะ คืออัตราหลักประกันจะลดลงอีกหน่อยนะคะ IM เนี่ยก็คือจะเห็นอยู่ว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณ 11,100 กว่าบาทเองนะคะ นี่คือ IM และอันนี้เป็นของ outright นะคะ และถ้าเป็น spread ก็คือทางด้านขวาเนี่ยหมายความว่า ถ้าเราเปิด 2 ฝั่งคู่กัน เช่นเรามี long แล้วแบบนี้ที่ในซีรีส์ U พอเราไปเปิด short ที่ในซีรีส์ Z เขาจะคิด margin เป็นแบบ spread margin นะคะ ก็คือ 25% ของตัว margin ปกติของ outright เนี่ยแหละค่ะ ก็คือจากที่เราตอนแรกจ่ายไป 11,000 ที่เขาเก็บไปก่อนนะคะ เป็นแบบหลักประกันไว้อะพอเราเปิดเพิ่มขึ้นมาตัวที่ 2 ตอนแรกเขาเก็บไป 11,000 ถ้าเรามีคู่เนี่ยเขาจะเก็บแค่ 2,784 บาทนะคะ ก็คือเขาจะคืนหลักประกันมาให้เรามาอยู่ในตัวพอร์ตของเราค่ะ คืนมาก่อนนะ ก็จะแสดงว่าอันนี้ IM จะลดลงเยอะเลยเห็นไหมคะ เหลือแค่ 25% เอง แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังนะคะ คือเวลาที่เราปิดเนี่ย สมมุติเราปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง Margin หลักประกันเนี่ย เขาก็จะเรียกเก็บ ตลาดจะเรียกเก็บหลักประกันเพิ่มขึ้นจาก 2,700 ก็จะเรียกเก็บเพิ่มขึ้นมาเป็นเอาขึ้นมาให้เป็น 11,000 กว่าบาทเหมือนเดิมแล้วนะ ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการ วางหลักประกัน ถ้าเราเปิดคู่กันแบบนี้นะคะ มันจะไม่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเราวาง MM สำหรับไม้หนึ่งดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรามาเปิดคู่เนี่ยหลักประกันจะน้อยลง เพียงแต่ให้ระมัดระวังเวลาเปิดเวลาปิด และก็อีกเรื่องที่สำคัญก็คือ ไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าหลักประกันลดลง แล้วเราก็อาจจะประมาทหรืออาจจะเผลอนะคะ ไปเปิดเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย แทนที่ตอนแรกเราคิดว่าติดไว้ L1 ลองไว้1 con เราจะมาหาจังหวะในระหว่างที่ติดเนี่ย เปิด short อีก1 con พอเปิด short เสร็จ เราอาจจะไปเผลอ เอ้ย มีสัญญาณมาอีก ไปเปิดเพิ่มเข้าไปอีก อาจจะเป็น short 2 หรือว่า long 2 อะไรแบบนี้นะคะ มันคราวนี้มันจะยิ่ง เยอะขึ้นไปอีกนะคะ ก็ไม่แนะนำให้แบบนั้นนะคะสำหรับผู้เริ่มต้น มีมากสุดก็คือให้มัน hedge กันแค่ 1 กับ 1 นะคะ และรอจังหวะปิดด้านใดด้านหนึ่งให้ได้เท่านั้นก่อนเลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็หวังว่าจะตอบคำถามในเรื่องที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องการวางเงิน ซึ่งอันนี้ดีมากเลยนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากว่าอย่างน้อยแสดงว่าเรามีความคิดก่อนว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราเปิดเพิ่มเนี่ย เงินที่เราต้องวางมันพอหรือเปล่า มันความเสี่ยงพอหรือเปล่า อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เราไปเปิดเลยโดยที่ยังไม่รู้ก่อนว่า เอ๊ะ แล้ว margin เกิดมันเก็บเพิ่มทำยังไง อย่างเงี้ยมีความเสี่ยงละ ก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามดีๆนะคะ ทีนี้อยากจะมาแนะนำต่ออีกนิดเดียวในเรื่องจังหวะในการเทรดละกัน สมมุตินะคะว่าเราอาจจะไปเข้า long ที่ตรงนี้นะคะ เห็นว่ามันลงมารับที่แนวรับได้มีแรงเด้งอะไรก็แล้วแต่เราไปเข้า long ที่ตรงนี้ ทีนี้ติดอยู่เพราะมันหลุดมาแล้วมันอาจจะยังไม่ถึงจุด stop loss ของเรานะคะ ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เปิด short ได้ถ้าจะเทรดแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องกลับไปที่แผนเทรดของเราเหมือนเดิม trade setup ของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าแทนที่คราวนี้เราจะรอสัญญาณ long หรือว่าถ้าสัญญาณ long มาเนี่ยเราจะไม่เข้า เพราะอะไร เพราะว่าเรามี long อยู่แล้วนะคะ มี long อยู่แล้ว ส่งทหารที่เป็นประจำหน้าที่ที่จะต้องไป long เนี่ยลงลบไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีละทหารนายอื่นไม่มีอยู่ในพอร์ตแล้วนะ อันนั้นคือสิ่งที่เราเป็นแม่ทัพที่จะต้องคิดเอาไว้ สิ่งที่เราทำได้คือมีทหารอีกนายหนึ่งที่จะไปรบในฝั่ง short ค่ะ ก็ให้เรารอ trade setup สัญญาณ short มาเมื่อไหร่ก็ค่อยส่งทหารคนนี้ลงไปเทรดลงไปรบนะคะ ไปเก็บฝั่ง short มาค่ะ ทีนี้ก็จะมี2คน คนนึงสู้ฝั่ง long คนนึงสู้ฝั่ง short นั่นแหละค่ะ ก็ลงไปในสนาม อีกคนนึงที่ลงฝั่ง short อาจจะลงมาในช่วงตรงนี้เลยก็ได้ปลายๆนี้นะคะ ก็คือคน long อยู่ที่โซนนี้ คน short อยู่ที่โซนนี้ใช่ไหมคะ นี่แหละ พอจังหวะ ได้เปิดทั้ง2อันแล้วให้เรารอไปนะคะ ทีนี้จะปิดฝั่งไหนก่อนก็แล้วแต่เรา เกิดสมมุติเราเปิด short ตรงนี้ใช่ไหม แล้วตลาดเกิด อ้าว เด้งขึ้นไปล่ะ อยู่ๆมันดีดขึ้นไปเลย เราจะ คิดว่า โอ้โห เสียดายจังเลย รู้งี้ไม่เปิด short ดีกว่า แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ไง ก็เพราะว่าเราไม่รู้ และคิดดูนะคะ ก็เพราะเราไม่รู้ และระบบเราสมมุติว่าระบบเราบอกให้ short แต่เรา short ไปแล้ว ถ้ามันดีดขึ้นไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะเรามีตัวฝั่ง long อยู่ เราก็ไปปิดฝั่ง long ให้มันกำไรนะ เราก็ต้องถือว่าถ้าเราเทรดแบบนี้ต้องรอมันกำไร ก็ไปใกล้ๆแล้วแบบขาดทุนนิดนึงนะ ปิดไปเลย อย่างนี้ไม่ควรนะคะ รอให้มันมีกำไรหรือให้มันจนแบบหมดสัญญาณอะปิด long ไป พอปิด long ไปเสร็จ คราวนี้เรามี short อยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะรอแต่สัญญาณ long ค่ะ ก็รอจนแบบมันอาจจะย่อมาอีก แล้วมันเกิดสัญญาณ long ในระบบ ก็ค่อยไป long ก็ให้ทำแบบนี้ไปนะคะ หรือว่าถ้ามันขึ้นไปเสร็จ แล้วพอเราปิด long ไปเสร็จใช่ไหมคะ คราวนี้มันก็ลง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  ยังไม่เกิดสัญญาณ long สักที ทำยังไงอ่ะ ก็ดีสิคะ เพราะว่าเรามีไอ้ตัว short นี้อยู่ ถ้ามันลงมาจนถึง short เราก็ปิดตัว short ไป ก็เคลียร์ใช่ไหมคะ คราวนี้ทหารสองนายก็กลับบ้านมาพักรบ แล้วเราก็พร้อมที่จะรบในไม้ต่อไปนะคะ โอเคนะคะ หวังว่าการอธิบายเพิ่มเติมในวันนี้ก็จะมีประโยชน์บ้างนะคะ ในเรื่องการเทรดทั้งสองฝั่งค่ะ ยังไงนะคะ ในเรื่องนี้มันสำคัญแล้วก็มีประโยชน์มากๆ เดี๋ยวมีแผนใส่ไว้แล้วแหละ จะทำคลิปเรื่องนี้ออกมา เฉพาะเจาะจงเลยนะคะ จะได้ละเอียดเลย แล้วก็จะได้หวังว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ